สวัสดีค่ะ ต่อไปจะเป็นการสอนขั้นตอนการเพิ่มบัญชีนะคะ เพิ่มบัญชีเพื่อผูกกับ Grab เพื่อโอนเงินออกไปใช้นะคะ วิธีนะคะ เห็นมุมด้านขวามือไหม เขาจะเขียนคำว่าบัญชีค่ะ กดไปที่บัญชี ล่างสุดนะคะ เห็นคำว่าศูนย์ช่วยเหลือไหมคะ กดไปที่คำว่าศูนย์ช่วยเหลือล่างสุดนะคะ แล้วก็รอสักครู่ค่ะ เมื่อเราเข้ามาที่ศูนย์ช่วยเหลือแล้วนะคะ เราจะเจอกับหน้าต่างแบบนี้ค่ะ จะมีหัวข้อเยอะเลยนะคะ ใครที่แบบยังไม่เคยเข้าก็สามารถกดดูได้นะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะ ให้กดไปที่ช่องค้นหาด้านบนสุดนะคะ เขาถามว่าคุณต้องการให้เราช่วยเหลือสิ่งใด กดไปที่ช่องค้นหาค่ะ พิมพ์คำว่าเปลี่ยนแปลง ให้กดเลือกหัวข้อที่เขียนว่า ส่งเอกสารเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลในระบบ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็รอสักครู่นะ แล้วจะเจอกับหน้าต่างแบบนี้ค่ะ ให้เลื่อนหน้าจอขึ้นไปค่ะ โอเค ช่องแรกนะคะ เขาจะถามว่าเลขบัตรประชาชนคุณอะไร แล้วก็ติ๊กเลยค่ะ ใส่เลขบัตรประชาชนเรา สิบสาม หลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอเค ใส่เสร็จแล้ว พาร์ทเนอร์ต้องการทำรายการใด ติ๊กเลยค่ะ เขาจะมีหัวข้อมาให้เลือกนะคะ ยื่นเอกสารบัญชี เปลี่ยนใบขับขี่ เปลี่ยนรูปถ่ายหน้าตรง ให้เราติ๊กที่เขาบอกว่า ยื่นเอกสารบัญชีธนาคารนะคะ แล้วเราก็กดอัพรูปค่ะ อัพรูปหน้าบัญชีธนาคารกสิกรนะคะ ใครมีหน้าสมุดเป็น book bank ก็อัพเป็นหน้าสมุดนะคะ ส่วนใครที่ไม่มีสมุดบัญชี เปิดเป็นบัญชีอิเล็กทรอนิกส์ ให้ไปปริ้นหน้าบัญชีอิเล็กทรอนิกส์ แล้วไปเซ็นสำเนาถูกต้องแล้วถ่ายรูป ถึงอัพลงหน้าบัญชีได้นะคะ ต่อไปจะเป็นอัพรูปบัตรประชาชนตัวจริง ย้ำว่าเป็นตัวจริงเท่านั้นนะคะ พออัพสองภาพเสร็จแล้ว ให้ติ๊กทุกช่องเลยตรงนี้ แล้วกดส่งแบบฟอร์ม ถือว่าเป็นการเสร็จแล้วค่ะนะคะ พอกดส่งแบบฟอร์มเสร็จปุ๊บ ให้รอไม่เกิน สาม วันทำการนะคะ เขาจะเพิ่มบัญชีให้เรา ถ้าเขาเพิ่มเสร็จแล้ว หรือว่าให้เราไปเช็คที่กระเป๋าเงินก็ได้ กดไปที่กระเป๋าเงินค่ะ กดไปที่กระเป๋าเงินด้านล่างอีกรอบหนึ่ง กดคำว่าโอนไปยังบัญชี ถ้าเขาเพิ่มบัญชีให้คุณเสร็จแล้วนะคะ มันจะขึ้นเลขบัญชี สี่ ตัวสุดท้าย ถือว่าเขาเพิ่มบัญชีให้เราเสร็จแล้ว ส่วนคนที่ยังไม่เพิ่มมันจะขึ้นนี่ว่า ดี ไอ เอ็น จี นะคะ ดี ไอ เอ็น จี นั่นคือว่ายังไม่ได้เพิ่มนะคะ เดี๋ยวรอให้ทาง Grab เขาอัปเดตให้ไม่เกิน สาม วันนะคะ